สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะเรา จะเดินทางกลับสุรินทร์คืนนะคะ หลังจากที่เรามาพักผ่อนนะคะ ก็หลายวันอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปลาพ่อแม่แล้วก็ปู่ย่าตายายของเราดีกว่านะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวปิดไฟให้แม่ก่อน เก็บของนะคะ
เนี่ย
อันนี้
ไปซื้อขนมตัว
โอ้ไปซื้อขนมบ่หัน
หายไว้เมื่อ
สมมุติไปหอด
นี่เรามาลานะคะ
กับบ่ายสองก็พอดี
ยายอย่าไต่ว่าท่านมืออันนี้แม่นะคะ นั่นพ่อ
หน้าสด
แล้วนะคะ
นั่นพ่อหน้าสด ได้ละค่ะ
ตายตะเลแล้วว่ามันขึ้นแล้วโกงกินไผ่ละวายตา
กูเห็นอยู่นะแมวข่อยเห็นอยู่เพิ่นเฮ็ดจังสิ
ที่มึงเห็นทีมน่ะ ซองแตกว่ามันเป็นทีมมีใหญ่บัดอันนี้ค่ะได้กินแต่
เออเพิ่นทำท่าแบบนี้เพิ่นก็ถิ่มกองใส่ไข่เห็นอยู่
ไม่เห็นตาเดียวเดียวก็เห็น
ขี้โกง
บ่หลายตา
แต่สามตาเลย
ทำทาเนาะตา
ปกติตอกกัน
เฮ็ด
เล่น
หัว
เฮ็ดหลายตาหัว
แบบว่ากูได้เล่นอยู่เพิ่นเอ้ยทีมกันกว่ามึงทีมกันหัวมึงเล่นขี้โกงว่ะ
เพิ่นเอาอีไงทิมค่าไว้ในกองที่ว่า
เออว่าเพิ่นก็ว่า
อืม
เฮาทีมให้กันน่ะ
แน่เหลือสองแต้มเออเขาทีมให้กันเบิ่งเพิ่นก็ว่าเอ้ยกูได้กิน
อืม ยังวะ
มา
เพิ่นเสียหลายเด้ตอนแรก
บ่มีเงินง่ายเพิ่นบ่มีเงินง่าย
เออเสียเงินมาก็
200 เด้เพิ่นจกเงินแบ่งร้อยสองแบ่ง
พ่อ เดี๋ยวอุ้ยเฮาถ่ายรูปบ่ได้เนี่ย
โอ้ผมถ้าพ่ออีบีว่าไปหยอกมา
อันนี้คือพ่อลาวนะคะคือพ่อลาว ดีไหม
อีหยัง
อุ้ยกระเป๋าแพงนี่นี่พี่น้องซื้อเบิดเงิน40,000ได้แต่อันนึง
โอ้ แต่สิขาดอะ
มื้อน่ะ
โจ๊กมันคือเกือบขาด
เจ้ามือกับค่ะ ใส่แล้วยายนั่น
ยายกูให้หลานไปแล้ว
ไม่แหวนนั่น
กูทิ้ง
คือบ่
แม่นบ่
ไปแล้ว
ใส่
แม่นก็ไว้หลังบ้านว่ามึง
ก็ไปหลังบ้านลงเพราะว่า
อุตส่าห์ให้แหวน
ไปยัง
ให้แหวน
บ่ใส่ดอกมันสิกระดุยใส่อัน
กูสิไปเฮ็ดเวียกล่ะ
บ่ได้
ขี้งัว
กูให้อันนี้ไปแล้ว
ใส่หลาย
อุ้ยให้หลานใบพันน่ะ
ลูกบ่พากันอาบน้ำบ่
บอ
เดินเอาไป
จบแล้วนะคะบ๊ายบ
บายนะคะ
บ๊ายบายสวัสดี
ายแม่
ดีมีเฮงนะคะ
ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
เดินทาง
พ่อสวัสดีค่ะ
อัพ
อะไรอ่ะ
พ่อเมื่อแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
ไปดูดีไม่แห้งเดินทางปลอดภัย
อยู่ดีไปแห้งได้ขายไปใบง่วนั่น เดี๋ยวเราจะไป
ตายฆ่ากันบ่จะแล้ว
เบิงตอนมาบ่มีหยังพี่น้องตอนกลับกระสอบเต็มที่ เดี๋ยวเฮาสิไปลาดสตาร์ทรถออกไปเลยให้ลูกขึ้นรถ เราก็จะไป เมื่อละเด้อ จ้าเมื่อแล้ว เมื่อแล้วเมื่อแล้วฮะ
อยู่กับโยเกิร์ต500นะอยู่กับข้าวฟ่าง1,000
โอเคค่ะ
บ๊ายบายเกิด บ๊ายบาย
ไผเมื่อ เมื่อแล้วพ่อใหญ่สวัสดีค่ะ เมื่อแล้ว
ใช่เนี่ย นว
เมื่อแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เขาก็ไปเงินล้าน
น่าจะไปเงินล้าน
เจ๊โลนไป
สวัสดีค่ะ
ดีมีแห้งความสุขความเจริญเด้อ
เมื่อละเด้อลุงแลเมื่อละค่ะ โอ้ญาติพี่น้องเฮาหลายได้พี่น้องพี่วงเขาวงเขาอีกวงหนึ่งปั่นเขาอีกแล้ว โอ้ยหนีข่อยหลายข่อยมาหาเงินใส่หนีก่อน
ได้ยังแน่ล่ะลูก
เขา เมื่อแล้วนะคะ
ไม่สม
บอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ยังกินหัน
เขาก็ปนไปแห้ง
โอ้ย เนื้อก็คือบ่เอา
บ่แสบนี่ มันเหงามันกินสีวายเนี่ยหาย หายนี่เนาะ หาย หาเงินหาคำ
เมื่อแล้ว
ไปไปอยู่ดีไม่แห้ง
กลับบ้าน อุ้ยผู้ใดโทรมา อีบี อีบีเมื่อแล้วเด้อสม เมื่อแล้ว โอ้ยผู้ใดเปิดปิดก่อน เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
โอ้ยอย่ามาไลฟ์สดหน้า
กลับบ้านแล้วนะ
หน้าโซจิยานอีหยัง
กลับบ้านแล้วค่ะยายทวดเอาเงินมาค่าน้ำมันแน่
ไม่มีเงินเลย
มึงหั่นล่ะ
เอายายมา
โจกให้ยาย
อุ้ยลูกเจ้าน่ะเอาไปแล้วเมื่อคืน
ใช่ละเอา
อีจอย
กูจอยยังกูเสียอีห่า
ได้ยังกิน
แกงหน่อไม้ส้ม
อุ้ยตายแล้วนะอุ้ยชาทำไมแขเรียวเขียวอิ่มอิ่มวะ
ไอ้นกซ่าเหรอวะ
บอ
เหือนยังโหกับตายเมื่อคืนน่ะ
บอเป็นหยัง เมื่อไหร่นะโจงอย่ากินหลายมันสิหัก
บ่ห่างดอก
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
ไป
หัวทาจ้า
เด้อเจอกันสง
สงกรานต์สงกรานต์ไผบ่มาเด็ดหมอนหมอยออกเบิด กลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน กลับบ้านเข้าสู่การทำงาน โอ้ย พร้อมแล้วนะคะทุกคนเราพร้อมแล้ว ทางกลับบ้าน กลับบ้าน ไปนั่งข้างหลังดิ
ไม่อยากนั่งกับแม่
นั่งกับแม่เหรอ
ไม่ ใครจะ
เราพร้อมเดินทางแล้วค่ะนี่
เอาแล้วป้าต่าย
ป้าต่ายไม่ไปค่ะป้าต่ายรอ ไปกับรถโดยสารนะคะป้าต่ายก็ รอไปขึ้นเครื่อง บ๊ายบายเมื่อแล้วจ้า กลับแล้ว อีก 2-3 เดือนเจอกันใหม่ ดูสภาพเด็กน้อยนะคะ
ตัวเทีย
กลับบ้านกันแล้วกลับสุรินทร์แล้วเด้อตายายเอ๋ย
กลับประเทศไทย อันนี้คือประเทศไทย
นี่เราจะกลับบ้านกันนะคะ
กลับบ้านเมื่อวานไม่ได้เมื่อวานไปเที่ยว
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะ เดี๋ยวขอตัวเดินทางนะคะเดินทางกลับสุรินทร์นะคะบ๊ายบายนะคะ เจอกันที่สุรินทร์เลยนะคะทุกคน
เอ๊ะ
ค่ะบ๊ายบาย